สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับปีหกแปดมาถ่ายคลิปงัวอยู่คอกฮ้อยวินะครับผมเสียวลงอ่าคลิป เลี้ยวให้เบิ่งก่อนนะครับเด้อพี่น้องจะได้ตัวใดให้โทรหาเอานะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สี่ หก ห้า เก้า สอง สี่ แปด หกหรือ add ไลน์เบอร์นี้ได้นะครับเด้อที่เต็มๆกับจังเบิ่งช่องทาง YouTube มืออื่นนะครับเนาะหรือไผไปก่อนโทรเอาก่อนนะครับอันนี้แม่ลูกคมใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับตัวบักใหญ่เดี๋ยวสิไล่ลูกใส่แม่ให้ไปหาแม่เออนี่คู่นี้ลูกตัวแม่งามๆแม่สูงร้อยห้าสิบห้าบวกอะ
เอาไปหาลูกไปหาแม่ไป
แม่กับแม่กระทับเราเป็นรุ่นทองเอาง้อลูกแรกซ้ำคู่นี้ห้อยวีว่าเท่าไหร่
ห้าหมื่น
หาหมื่นหาหาหมื่นเจ็ดนี่แหละพี่น้อง
เอาห้าหมื่นห้าหมื่นเจ็ดครับห้าหมื่นเจ็ด
หาหมื่นเจ็ดหาหมื่นเจ็ดเนาะ
ห้าหมื่นเจ็ด
อยากได้เท่าแยกอยู่นะครับเฉพาะลูกนี่สองหมื่นสามตัวเนาะ
ครับผม
เออนี่เฉพาะลูกลูกตัวแม่นะครับลูกก็ที่สูงเกือบร้อยสี่สิบอะครับผม ใหญ่หนา โทรเอาโทรก่อนนะครับอยากได้ก่อนพี่น้องแม่ใหญ่แห้งนะครับเป็นง้อลูกแรกแม่ทับก็พอได้ก่อนเหรอ
แม่แม่ทับก็เอาไปเช็คครับผม
อาปาเช่นะครับนี่ผู้ใดมักง้อใส่ใหญ่หนังหนานะครับเนาะ หรือผู้ใดอยากจะรู้ว่าไอ้ ง้อลูกตัวใหญ่ๆจังสิมันเกิดจากแม่จังไดนั่นแหละเบิ่งเอาลูกหนาแห้งนะครับพี่น้องครับ นี่เด้อ อ่ะอันนี้เอาให้เบิ่งคูแรกก่อนเบิ่งเลี้ยวๆไปก่อนนะครับพี่น้องครับ นี่แล้วก็ มีง้อกัดอยู่สองคูนะครับเนาะตัวนี้ง้อท้องหัวโลดสีในบักตาล ตัวนี้นี่อ่าสูงร้อยห้าสิบห้าได้เด้อครับพี่น้อง ตัวนี้กับประกันท้องจำไม่ได้ว่าลูกท้องพอได้นี่อยู่ในรถนะครับเนาะพี่น้องครับเดี๋ยวยังถามเราอีกทีหนึ่ง ตัวนี้โลนธรรมชาติเปิดไปสี่สิบห้านึงนะครับพี่น้องโทรเอาเบอร์อยู่หน้าจอนี่แหละ สีจริงๆนี่สียังแจ่มเลยนะครับเด้อสีใหม่สีในบักตาลนี่แหละครับผม นี่ นี่นะครับพี่น้อง เอาตัวใหญ่สูงใหญ่แห้งนะครับเด้อตัวนี้ เอาอันนี้บุญชูกับไม่ได้ติดไม้เลยครับผมบอกจากโทรศัพท์สดๆได้แหละครับใหญ่แห้งโทรเอา นะครับ เพิ่งถ่ายคลิปแล้วเมื่อกี้นี่แหละราคาก็จำได้แน่บ่ได้แน่เดี๋ยวสำหรับผู้ใดมักงัวกัดสิพาเบิ่งงัวกัดมีให้แม่ลูกสองคมนะครับพี่น้องเป็นลูกตัวแม่ทั้งสองเลยอันนี้เป็นกัดใส่ใหญ่แม่นี่สูงร้อยสี่สิบห้านะครับลูกก็สี่สามเดือนสี่เดือนนี่แหละมั้งตัวนี้ แม่ท้องว่างนะครับเป็นงัวลูกแรกคู่นี้เท่าไหร่ครับห้อยวิ
สามหมื่นสองพันบาท
สามหมื่นสองครับตัวบักใหญ่อันนี้เป็นลูกของไอ้วากิวนะครับตัวตัวลูกคนนี้ตัวแม่ สามหมื่นสอง เป็นงัวลูกแรกแม่ท้องว่างแม่นี่เป็นแม่กัดใส่ใหญ่ด้วยครับสูงร้อยสี่สิบห้าได้นะครับเนาะ อ่ะบุรุษพี่น้องได้ยินบ่ผมไม่ได้ติดไม้นะครับเนาะได้ยินอยู่ดอกนี่แหละสามหมื่นสองเบอร์โทรกับอยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับผม นี่ใหญ่แห้งนะครับตัวจริงนี่พี่น้องใส่ร้อยสี่สิบห้างัวกัดนะครับเนาะ สามสามหมื่นสองนะครับแต่ที่มีอีกคู่หนึ่งกะตัวนี้ก็ได้ใส่กลางๆแม่นี่สูงเท่าไหร่ก่อนร้อยสามสิบเท่าไหร่
ประมาณร้อยสามสิบห้าครับ
เออนี่นะครับเป็นลูกตัวแม่ลูกยุ่งข่างแต่ว่าตัวนี้นี่เป็นลูกเลือดสูงเป็นลูกกัดนี่
เดี๋ยวไล่ลูกให้
น่าจะ น่าจะเป็นลูกไอ้พ่อกัดเลือดร้อยพุ่นละครับลูกตัวแม่นะครับ ลูกมันจะเดือนแล้วครับตัวนี้
ลูกก็สิว่าห้าหกเดือนได้อยู่วะครับ
นี่ไปตะหักตะหักพี่น้องหาคู่นี้เท่าไหร่ครับ
กูนี่เปิดมาได้สองหมื่นเจ็ดพันบาทหรอครับ
สองสองคู่นี้สองหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องคู่ใหญ่เนี่ยสามหมื่นสองคู่นี้สอง
ครับผม สาวเลือดสูงครับผม
สองหมื่นเจ็ดแต่ว่าตัวนี้ได้นี่เบิ้งสายเลือดขนหยุ่ยๆได้แหละครับ เอาผู้ใดมากัดกะโทรเอาอยู่หน้าจอเด้อครับเด้อยังมีงวด อีกหลายเด้อครับพี่น้องครับอยากได้ตัวใดโทรเอา เออ นี่นะครับ อันนี้แม่ลูกซื้อสองได้สามหัวโล้นลูกย่างหนาคู่นี่หาหมื่นเจ็ดหาหมื่นเก้าเนี่ยหาหมื่นเก้า
หาเจ็ดนะครับ
หาหมื่นเจ็ดลูกตัวแม่ย่างงามเด้อพี่น้อง
สองเนี่ยสามครับผม
สองได้สามลูกเคฟสามหนึ่งตัวเนาะ
ครับผมลูกเคสามหนึ่งครับผม
สามหนึ่งกะดิ
ช็อกโกแลตไว้ครับ
แม่ทับไอ้แม่ทองกับช็อกโกแลตเด้อครับเป็นงัวหัวโล้นแม่นี่สูงไอ้เกือบร้อยห้าสิบพี่น้องร้อยสี่สิบเจ็ดน่าจะได้ยังต่ำ นี่แม่บักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ เอา นี่ตัว
สาวหนังหน่วยได้แล้วลูกสาว
นี่ตัวลูกเพิ่นหนังย้อยๆเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ้ง หนังคอนะครับนี่เบิ้งเอาหนังหนาแห้งตัวนี้ นี่เบิ้งร่องหลังอันนี้งามใหญ่สีแดงเข้ม แล้วก็ไผอยากได้งัวดูกหมูตัวนี้ประกันท้อง ตัวนี้กับตัวใหญ่คือกันสูงอ่าใส่ร้อยสี่สิบงวดสาวท้องแรก ตัวนี้ท้องกันที่เจ็ดเดือนหรือมั้งเนาะ
ครับทองสติงเล็กเจ็ดเดือนกว่าครับ
ตัวนี้ว่าเท่าไหร่ก็สามหมื่นเท่าไหร่เมื่อกี้
สามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสองหนึ่งไหมพี่น้องเดี๋ยวผมได้ลูกขึ้นให้ท้องสติงเล่ด้วยครับเด้อพี่น้องให้เบิ้งเงาหางบักใหญ่นี่แหละงอดูกหมู หนังหนาแห้งนะครับเด้อตัวนี้ก็ได้เอามักแบบใดเลือกเอา นะครับหรือผู้ใดบ่ฟ้าวก็ถ้าเบิ้ง YouTube แบบรายละเอียดเต็มๆก็ได้มื้ออื่นเช้าพุ่นนะครับเด้อแต่ว่า อันนี้นี่ถ่ายแล้วนี่ก็ลงเลยแหละครับผมนี่ ลงอ่าลงคลิปให้สดๆร้อนๆเลยนะครับเนาะ ถ่ายคลิปอยู่กะที่บ่ายสองที่บ่ายสามแล้วมั้ง นะครับเนาะ นี่งามๆครับโทรเอามักตัวใดก็ได้ง้ออีกหลายเด้อครับเด้อ